ส่วนจังหวัดราชบุรีค่ะมีการจัดงานแถลงข่าวการจัดงานดำเนินรำลึก หนึ่งร้อยเจ็ด ปีเสด็จประภาสต้นรัชกาลที่ห้า ที่วัดโชติทายการามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานงานแถลงข่าวการจัดงานดำเนินรำลึก หนึ่งร้อยเจ็ด ปีเสด็จประภาสต้นพร้อมด้วยนายพิบูลหัตถกิจโกศลนายอำเภอดำเนินสะดวกและหัวหน้าส่วนราชการตลอดถึงสื่อมวลชนร่วมในงานพร้อมเพรียงจังหวัดราชบุรีโดยอำเภอดำเนินสะดวกกำหนดจัดงานดำเนินรำลึก หนึ่งร้อยเจ็ด ปีเสด็จประภาสต้นขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่วัดโชติทายการามอำเภอดำเนินสะดวกทั้งนี้เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่ทรงเสด็จประภาสต้นที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการแสดงภาพเก่าเล่าอดีตการจัดนิทรรศการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณการแสดงศิลปะการชกมวยไทยการแสดงแฟชั่นโชว์ย้อนยุคการแข่งขันเรือรดน้ำการประกวดพืชผักผลไม้นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์ชุมชนซึ่งถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมเพิ่มรายได้แก่ประชาชนในท้องถิ่นและเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอดำเนินสะดวกให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมที่อำเภอดำเนินสะดวกเพิ่มขึ้นด้วย
ทุนที่สำคัญที่ตัดแต่ดำเนินสะดวกก็ไม่รู้จักที่อื่นนะฮะ บางคนว่าที่นี่ซบเซาแล้วจริงๆที่ยั่งยืน การท่องเที่ยว
ท่านประสบความสำเร็จมากเรื่องของอาชีพนะฮะสองเรื่องการท่องเที่ยวผมว่าเรื่องที่สามเรื่องเกี่ยวกับผลจริงๆนะท่านครับ
นะคะ นอกจากนี้นะคะ
ไม่ได้ล็อก จริง เออ ไม่เล่นไม่ได้เล่น ฮะ